สวัสดีครับ ผมพัฒนันช่อง TECH ADOPT นะครับ สำหรับหัวข้อที่คุยกันในวันนี้เนี่ยจะมาคุยถึง วิธีการเปลี่ยน port Remote Desktop บนเซิร์ฟเวอร์นะครับจาก default port ไปยัง port อื่น ๆ ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งจะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เวลาที่เรานะครับมีเซิร์ฟเวอร์และต้องการเข้าไปบริหารจัดการ โดยเฉพาะในกรณีที่เราเนี่ยเอาเซิร์ฟเวอร์นะไว้ยัง co-location ของเรา นะครับ หรือ เรามีเซิร์ฟเวอร์ที่ cloud แล้วจะเข้าไปบริหารจัดการนะครับ ในกรณีที่ โดยปกติแล้ว นะการที่เราเปิด ให้ใช้ Remote Desktop นะครับ จากที่บ้านเราเข้าไปที่ Data Center เรา หรือระบบเซิร์ฟเวอร์เรานะครับที่ Public อยู่ นะครับ จากหลายๆกรณีนะที่มีการเปิดเสร็จปุ๊บ ไม่ได้มีการทำอะไรเลย ใช้ default นะครับ เปิดปุ๊บก็ใช้ Remote Desktop แบบ รูปนี้นะครับ เข้าไปบริหารจัดการนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวเองที่อยู่บน Data Center หรืออยู่บน Cloud เจอแจ็คพอตครับว่า เจอแฮกเกอร์นะครับสแกน port แล้วก็ใช้ช่องโหว่ RDP นั่นแหละ วิ่งเข้าไปนะครับ สามารถที่จะ เอา ransomware ไปฝังไว้นะครับ ก็หลาย ๆ เคสก็เจอกันพอสมควร มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากถ้าเราไม่ได้เข้าใจนะครับ เคสนี้วิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำว่าทำยังไงล่ะ เราถึงจะสามารถที่จะ จัดการของเซิร์ฟเวอร์ให้เราเนี่ยให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีความเสี่ยงน้อยลง นะครับ ก็คือเหตุผลที่จะมาคุยในคลิปนี้นั่นเองนะครับ คำแนะนำในฐานะที่เรานะครับ มีประสบการณ์ก็อยากจะเรียนเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า เวลาที่คุณมีเซิร์ฟเวอร์อยู่บนคลาวด์หรืออยู่บน Data Center Colocation หรืออยู่ที่สำนักงานของคุณนะครับ แต่คุณ Public ออกไปเนี่ย วิธีการแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเลี่ยงโดยใช้วิธีอื่นนะครับ อย่างเช่น ในองค์กรของเราเนี่ยมี firewall อยู่แล้ว นะครับ เราทำเกิดการเปิดเนี่ยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า VPN นะครับ ให้แอดมินหรือ User หรืออะไรต่างๆเนี่ย เวลาใช้งานก็ทำการ VPN มาก่อน ใช้ Secure VPN นะครับ VPN มาที่ Office แล้วค่อยใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่ง เพราะว่าการใช้ VPN อย่างน้อยก็มีการเข้ารหัส เชื่อมต่อ Connection เข้ามาที่สำนักงานใหญ่นะครับ โลกภายนอกเขาจะไม่รู้ว่ามีเครือข่ายแบบนี้อยู่ นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่ปลอดภัย และก็นิยมใช้กันมากนะครับ แบบที่2นะครับ แบบที่ 2 ก็คือ การที่เราใช้ RDP นี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ มี choice มากก็คือ นะก่อนที่เพื่อนๆจะรีโมทไปที่อย่างเช่น เพื่อนๆมี Database Server มีเว็บเซิร์ฟเวอร์มีอะไรต่างแทนที่จะเปิดบนเซิร์ฟเวอร์นั้นโดยตรง แล้วก็ให้แอดมิน Database อะไรต่างๆรีโมทเข้าไปนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย นะถ้าจะรีโมทเข้าไปตรงๆ ให้เพื่อนๆ ใช้วิธีที่เราจะคุยกันในวันนี้ คือทำการเปลี่ยน port ก่อน หรืออีกวิธีหนึ่งที่ดีมากกว่านั้นก็คือเพื่อนๆตั้งเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วก็ ทำการ เปิด port นะครับ ให้อนุญาตให้ RDP แต่มาเปลี่ยน port เหมือนกันนะ เปลี่ยน port ให้เซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับ Remote Station โอเคไหมครับ ให้อนุญาตให้ Remote Station นะ โอเค ก็เดี๋ยว เรามาคุยกันเลยต่อนะครับ สำหรับก่อนที่ผมจะคุยในเนื้อหาข้างในนะ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe ช่อง TECH ADOPT นะครับ แล้วกดกระดิ่งตรงนี้แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนใจในหัวข้อที่ผมทำและทีมงานทำ นะครับ มีหลาย ๆ ท่านเข้ามาคอมเมนต์ มีถาม ต้องขออภัยด้วยบางครั้งเนี่ยอาจจะตอบ เร็วนะครับ บางครั้งอาจจะกว่าจะเห็นแล้วได้ตอบนะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะถามข้อมูลเชิงให้ troubleshooting อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กำลังใจครับ เวลาเราเจอปัญหาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นและแก้ไขปัญหาได้นั้นได้นะครับ อ่าน log ที่มัน error ขึ้นมาแล้วเอาไป search ใน Google ได้ครับ ถ้ามีเวลามาตอบแล้วช่วยได้เลย ผมก็สามารถที่จะตอบในคอมเมนต์ได้ ยังไงก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาต้องมาคุยกันก่อนครับว่าโดยปกติแล้ว นะครับบนเซิร์ฟเวอร์จะมี service หนึ่งชื่อว่า Terminal Service นะครับ โดยใช้ port TCP 3389 port 3389 คือ port ที่เป็นเรียกว่า well known port นะครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยเวลา client ทำการรีโมทไม่ต้องระบุ port นี้ ไม่ต้องระบุ port 3389 จะสังเกตว่าในหน้าหลักของเพจ ของวิดีโอนี้เนี่ย ก็ใส่แค่ IP address ของ เซิร์ฟเวอร์โอเคไหมครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ทำการใช้ tool ที่เป็น Remote Desktop Client นั่นนะเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ได้เลย โดยไม่ต้องระบุ port โอเคไหมครับ นะอันนั้นคือ 3389 เพราะฉะนั้นใน lab นี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ 3389 เราจะใช้ port อื่น โอเค เดี๋ยวนะครับ port ที่เราจะใช้ใน lab นี้เนี่ยจะเป็น port อะไรดีฮะ port 3399 สมมติเราจะใช้ port 3399 แล้วกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ย นะเซิร์ฟเวอร์นะ ของเรานะครับคือไฟล์เซิร์ฟเวอร์2เนี่ย ผมได้ทำการเปิดไว้แล้วล่ะนะครับ เปิด Remote Desktop ไปแล้ว หลาย ๆ ท่านเนี่ยคงรู้ว่าวิธีการเปิด Remote Desktop นะครับ เปิดตรงไหนก็เดี๋ยวลอง ทำให้ดูอีกทีนึงนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหมูสำหรับหลาย ๆ ท่านอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เอามาไว้ให้ท่านที่ไม่รู้นะ ได้เข้ามาดูนะครับ โอเค อันนี้คือผมทำการใช้ RDP เข้ามานะครับ Remote Desktop Server วิธีการเปิดก็คือหลายๆท่านก็จะรู้ตรงนี้นะครับ ผมใช้แบบนี้นะ แล้วก็โอเคไปเลยจบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็สามารถที่จะ Remote Desktop เข้ามาได้ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยน port ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านนะครับ Remote Desktop แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งเปิดเมื่อกี้แล้วนะมันแล้วยังเข้าไม่ได้นะครับ ให้มาเช็คที่ firewall นะครับ จะสังเกตว่าบางครั้งเราเปิด service ของบริการที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย แต่ก็ยังเข้าไม่ได้ คือติด firewall ของ Windows Server นั่นเองนะครับคำถามว่าอ้าวแล้วควรจะทำยังไง ควรจะปิด firewall ไปเลยไหม หรือควรจะเปิด firewall เฉพาะ port นั้นดีคำตอบที่ผมอยากแนะนำก็คือ ให้คุณมาเปิดเฉพาะ port ที่จะใช้ ปกติแล้วเวลาเราติดตั้งแอปพลิเคชันอะไร Windows Server มันจะมีการเช็คว่าแอปพลิเคชันนั้นใช้ port อะไร มันจะถูก add อัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องมาปิด firewall เลยนะครับแทบจะไม่ต้องปิด firewall เพราะว่าตอนที่ติดตั้งซอฟต์แวร์เข้าไปเนี่ย Windows Server ฉลาดพอที่จะอนุญาต allow port ที่ทำการติดตั้งนั้น เข้าไปเลยบน System นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณยังใช้งานไม่ได้ก็มานะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันดูนะ ตรงนี้มันดูเป็นแบบนะครับ ไม่ advanced ไม่ advanced นะ เดี๋ยวดู advanced setting ดิ มันจะมาหน้าจอไหน เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Windows Defender Firewall with Advanced Security นะครับ จะสังเกตว่ามีขา inbound ขา outbound นะครับ ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่อง Remote Desktop อยู่นะครับ เดี๋ยวนะเช็คนะถ้าคนไหนเข้าไม่ได้ก็อาจจะเกิดจากการที่ firewall นี่แหละนะครับบล็อกปกติมันจะมีนะ desktop นะ
ตอนเขามีห้าด้าน
ขออนุญาตนะ ดูก่อนนะครับ ต้องไล่หานะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อ Remote Desktop นี่แหละ แต่ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในคลิปนะครับ ถ้าสมมุติว่าโทษที พอดีผมไปดูผิดอันนะครับ ผมไปดู outbound ขา inbound หมายความว่าจากข้างนอกวิ่งเข้ามาเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ เราต้องมานั่ง allow นะครับ นี่ฮะ RDP พวกนี้พวก RDP เนี่ย Remote Desktop ถ้าเพื่อนๆนะครับหาไม่เจอผมหาไม่เจอนะผมก็มานั่ง allow นะครับ port นะจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ TCP นะครับ port 3389 นะครับ allow ทุกๆ profile เลย แบบนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆเข้าไม่ได้ก็มา allow เลยนะครับ เมื่อกี้นี่คือตรงนี้นะครับจริงๆมันคงถูกอนุญาตอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วล่ะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็เลยแอดให้ดูเลย นะครับทีนี้ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยน port ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยน port ของเซิร์ฟเวอร์ให้ นะครับสามารถที่จะ รีโมทโดยใช้ port อื่นนะ จะใช้ regedit นะครับ จะใช้ registry นะครับ hkey local machine นะครับ system นะ current control set นะครับ น่าจะ service โอเค default port คือ 3389 แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะเปลี่ยน port นะครับ วิธีการเปลี่ยน port ของเราเนี่ยจะใช้ registry เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำผมแนะนำให้ backup registry ไว้ก่อนนะครับ เผื่อเปลี่ยนพลาดแล้วเกิดปัญหากับเซิร์ฟเวอร์ คุณจะได้สามารถแก้ไข ความผิดพลาดนั้นได้โดยการกู้คืน registry นะครับ โอเคนะครับ อยู่ที่ local machine system current control set control terminal server นะครับ แล้วก็ WinStation RDP โอเค เดี๋ยวมากลับมานะครับ System นะ H machine system ครับใช่ไหมฮะ อะไรครับ current control set ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงไหนฮะ control เสร็จปุ๊บ terminal service ใช่ไหมครับ terminal server นี่ฮะ เลื่อนมาครับ terminal server WinStation นะครับ port โทษทีผมกดผิด ตัว P นะ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะ เปลี่ยนเป็น decimal จะสังเกตว่า port ตอนนี้ที่เราใช้นะ คือ default port คือ 3389 นะครับ ที่ผมแนะนำให้ backup registry นี่คือตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการ นะครับ export registry ตรงนี้นะ แล้วก็ backup ไว้ นะครับ reg back นะครับ 5.53 pm ขีด 202022-03-26 นะครับ export ไว้นะครับ ไฟล์ที่ผม export ไว้ก็คือเป็นการ ก็ backup registry นั่นแหละนะครับ backup registry คือไฟล์นี้นะครับนะ เห็นนะ เนี่ย ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงผิดพลาดจะได้เอามา import เข้ามาใหม่โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ ตรงนี้แหละ นะ port ที่เราจะใช้ตอนนี้คือ นะครับ 3389 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมคุยไว้ก็คือ 3390 เอา 399 นะครับ เอา 3399 จำได้ง่ายๆนะครับทุกคนนะ 3399 นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วทำไงต่อครับ พอเสร็จแล้วก็ ผมก็ มา allow firewall ด้วยนะครับ port นะ เดี๋ยวเรายังไม่ allow firewall นะ เรายังไม่ allow firewall เปลี่ยนเป็น 3399 นะ เสร็จปุ๊บให้ restart เครื่องเซิร์ฟเวอร์นี้ นะครับ restart ไป นะครับ restart ไป จำเป็นต้อง restart เพราะว่าให้ service ของ Terminal Server เนี่ย Terminal Service เนี่ย มันได้ reboot ขึ้นมาแล้วก็ start ใหม่ด้วย port service ใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้ นะเดี๋ยวผมจะมา เหมือนเดิมนะ เดิมนะครับ มาเหมือนเดิมครับ แล้วเสร็จปุ๊บลองนะครับ IP ถ้าเราเข้ามาปุ๊บนะ แล้วก็ลองกด Remote Desktop ซึ่งเดิมเนี่ยเรา Connect ได้ใช่ไหมเรา Connect ได้ โดย port ที่เป็น Well Known Port คือ 3389 ตอนนี้เรา Connect ไม่ได้แล้วนะ เรา Connect ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมลองเปลี่ยนเป็น port นะ colon นะครับ เราใส่ colon 3399 ลองดูว่าได้ไหม เฮ้ย ก็ยังไม่ได้นะ อันเนี้ยไม่ได้ เราอาจจะต้องเช็คว่า อันที่หนึ่งเลย พอดีเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เนี่ยนะ เป็น DHCP ปกติ DHCP ไม่น่าเปลี่ยน IP แค่ reboot เครื่องไม่เปลี่ยน IP นะ เพราะมันจะจำเป็นวันๆนะครับ เดี๋ยวเราลองล็อกอินเข้าไป นะครับ เราลองล็อกอินเข้าไป นะครับ ผม คิดว่าน่าจะติด firewall เพราะว่า พอไม่ใช่ well known port และก็ไม่ใช่ port ที่มันถูกอนุญาตให้ใช้บนเซิร์ฟเวอร์ มันก็เลยไม่ได้นั่นแหละ ตอนนี้ ผมเข้าไม่ได้ ผมจะมาเปิด firewall port 3399 นะครับ Advanced Windows Defender Advanced Security นี่แหละ เพราะจริงวิธีการทำมันก็ดูซับซ้อนอยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่มีทักษะมีประสบการณ์เป็น System Admin IT Support เป็น System Engineer จะไม่ยากนะครับ แทนที่ผมจะใช้วิธีการปิด firewall ผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าการที่มี firewall ของ Windows Server เองเนี่ยมันทำให้เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยแข็งแกร่ง นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจครับว่า Microsoft เองเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ชื่อว่า trustworthy computing นะครับ ก็คือ เซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยมีความปลอดภัย นะครับ โดยที่เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยโดย default นะครับ เมื่อติดตั้งมาเซิร์ฟเวอร์จะทำการปิดทุกๆ port ที่ไม่ได้ใช้งาน จะเปิดเฉพาะ port ที่เป็น Key Service หลัก แล้ว port ก็จะถูกเปิดเมื่อมีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ User จะใช้งานนั่นแหละ ค่อยๆ เปิดเปิดเป็นบาง port ไม่งั้นการเริ่มต้นเปิดทุก port ไว้ก่อน แล้วไม่ใช้อะไรค่อยปิดมันผิดด้าน solution หรือด้านความปลอดภัยของ Microsoft เขาจึงทำแบบนี้มาอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามาปิด firewall ทั้งหมด มันจะเข้าข่ายมันไม่ trust แล้วนะครับ มันเป็นการเปิดแล้ว มันไม่ security แล้วนะครับ สมัยก่อน ยุคหนึ่งที่เป็น Windows Server NT Windows Server 2000 Server เนี่ยเขาจะเปิด port ทั้งหมดเลย อันนั้นมีจุดอ่อนเยอะมาก มีช่องโหว่เยอะมากเลยนะ โอเค ผมจะมาอนุญาต port TCP 33เลยนะ 3399 นะครับ เมื่อกี้ นะครับ ผมก็ จะเปิด firewall 3399 นะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเปิด 3399 ก็ มา test ดูครับ มา test ดู น่าจะเข้าได้นะ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ก็คือติด firewall แล้วผมก็ไปเปิด incoming port 3399 ให้เครื่องข้างนอกวิ่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ นะครับ ก็ทะลุทะลวงแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ฮะ เพียงแค่นี้ ทำเพียงเท่านี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ของคุณ ก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณมีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียว คุณ Public นะครับ ถ้าคุณพยายามใช้อย่างเช่น AnyDesk นะครับ คุณใช้ TeamViewer ใช้อะไรพวกนี้ tool เหล่านี้เองเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยก็ มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะ นะถ้าคุณเปิดไว้ตลอดเวลา หรือคุณเปิดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีช่องโหว่ครับ ถ้าคุณโดนโจมตีช่องโหว่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาคุณเลือกใช้ tool สำหรับรีโมทเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์ ก็ พึงตระหนักไว้ด้วยนะครับ รหัสผ่านต่างๆ ก็ ใช้ทำให้มันยาวๆไว้แล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า โดยมาก tool พวกนี้พอใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าเป็นของฟรี แทนที่คุณจะรีโมทได้นานๆ คุณก็จะรีโมทได้ระยะเวลาสั้นๆ ถ้าคุณอยากจะใช้ก็ต้องซื้อถูกไหมครับ อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก way หนึ่งนะที่เอามาฝาก หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ มีข้อแนะนำมี อะไรจะเสนอแนะ ฝากไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเลยนะครับ จะขอบคุณมาก ที่และที่เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้นะครับ เพื่อที่ จะส่งต่อความรู้นี้ไปให้คนอื่นนะครับ ในขณะที่เขาอาจจะเดือดร้อนมาก อาจจะบรรเทาความเดือดร้อนเขาก็ได้ นั่นคือเป้าหมายของเราครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ